ที่เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องค่าไฟและไม่ต้องนั่งกังวลเวลาปิดเปิดเนี่ยน่าวัสดุเหลือใช้นะคะ เอามาครอบปิดเสาไว้อย่าให้น้ำมันน้ำฝนมันลงในเสานี้จะทำให้เกิดสนิมนะคะ ก็
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ก็ยังคงอยู่ในสวนพี่อัมพาเหมือนเดิมมีหลายเรื่องราวที่อยากจะแนะนำและแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านได้รับชมนะคะ ในพื้นที่แค่หนึ่งไร่ แต่บรรยายกันหลายคลิปวิดีโอกันไม่เคยจบเลยค่ะ และก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่วารุตาอยากจะให้พี่อัมพาแบ่งปันให้กับทุกๆท่าน สิ่งนี้ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวฟังจากปากพี่อัมพากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่อัมพานี่คืออะไรคะ
สวัสดีค่ะ นี่คือเสาไฟพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ เมื่อก่อนนะคะดิฉันถูกงูกัดและลูกชายก็เป็นห่วงเขาเลยจะจะติดเสาไฟฟ้าให้รอบบ้านบอกอย่าติดแต่ลูกมันเปลืองค่าไฟ เราต้องประหยัดเราอยู่กันอย่างเงี้ย เปิดทุกวันทุกวันแบบอัตโนมัตินะคะ ก็เลยคิดว่าเออ ลูกชายบอกว่าถ้างั้นแม่ใช้เสาโซลาร์เซลล์ว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นดี เพราะว่าบ้านเราอยู่กลางท่ามท่ามกลางสวนและต้นไม้ไม่ค่อยปกคลุมมากเท่าไหร่ก็เลยซื้อ แผ่นโซลาร์เซลล์นะคะ มารู้สึกว่าจะพันกว่าบาทนะคะ แล้วก็เสานี้ก็ประมาณสักเสาละ สามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยแล้วก็ฐานนะคะ ปูนแล้วมาทำเองค่ะ มาใส่ตั้งเสาแล้วก็ติดน็อตใส่น็อตแล้วก็ที่ข้างบนครอบไอ้ตัวนี้เราหาฝาครอบไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ยฝาก
ไอ้ท่อบีซีไม่ได้ก็เลยใช้ไอ้ของวัสดุเหลือใช้นะคะเอามาครอบปิดเสาไว้อย่าให้น้ำมันน้ำฝนมันลงในเสานี้จะทำให้เกิดสนิมนะคะ ก็เลยก็ก็เนี่ยในรอบบ้านก็ลูกชายก็ซื้อมาประมาณหก หกแผ่นหกแผ่นเนี่ยแผ่นแผ่นโซลาร์เซลล์นะคะ ติดตั้งกลางคืนสว่างดีนะคะฝาคังถึงแม้อ่าจะมี ย่ออะไรก็ไม่ทราบอะไรนะเรนดี้อะไรกันเนี้ยค่ะเอ่อรู้สึกว่าเก็บอ่าเก็บอ่าเก็บพลังงานได้ดี
เรนดี้ค่ะ
เอ่อแล้วก็พอกลางคืนนะคะ ก็สว่างสว่างดีเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเปลืองค่าไฟฟ้าเลยค่ะเพราะว่าค่าไฟฟ้านี่กลัวมากค่า เอฟ ที มั่งค่าบริการมั่ง ค่าไฟฟ้านี่แพงมากก็เลยบอกเนี่ยโซลาร์เซลล์ดีกว่ามีประโยชน์ด้วย แล้วไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องค่าไฟมันจะขึ้นหรือว่ามันจะต้องเปลืองไฟแค่ไหนไม่สนไม่สนไม่ห่วงเลยค่ะเพราะฉะนั้นลูกชายก็จะจัดติดเสานะคะรอบบ้านเนี่ยประมาณหกเสาเนี่ยหนึ่งเสาเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยน้องสาวดูหนึ่งเสาถึงแม้จะมีใบไม้บางบ้างมันก็มันก็ยังมีแสงสว่างกลางคืนนี่ใช้ได้นะคะ เนี่ย
แล้วช่วงในกรณีที่ฟ้าครึ้มๆในช่วงฤดูฝนบ้านเราแบบนี้มีผลไหมคะ
อย่างเงี้ยมันก็เก็บได้ค่ะ ไม่มีผลเลยค่ะยังเก็บได้อยู่นั่นไงคะเวลาทำงานจะเก็บ เก็บน้อยค่ะเหมือนคนที่ว่าเก็บเล็กผสมน้อยมีน้อยก็เก็บน้อยมีมากก็เก็บมาก
อ๋อ อ๋อ มีแสงไฟกระพริบกระพริบนั่นค่ะ
เออมีประโยชน์เลยค่ะ
แสงไฟกระพริบกระพริบแสดงว่าเขาเก็บพลังงานอยู่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยว่า เออ ก็เก็บพลังงานของเขา
อ๋อ
เนี่ยมีมีรอบบ้านเลยค่ะมีตามจุดต่างๆ
เมื่อกี้ก็สองต้นไปแล้ว โห มีรอบบ้าน
มีน้อยเก็บน้อยนะคะ มีมากเก็บมาก
อ๋อ พี่อัมพา
โอเคโซล่าเซลล์นี่ก็ดีไปอย่างนะคะ
มีวางไว้ตาม จุดแต่ละจุดเลยค่ะ
เนี่ยจุดหกจุด เนี่ย
นี่
เนี่ยเสาอยู่ไหมหัวมุม รกเหมือนกันนะคะ รกมากแต่ว่าไม่รู้จะทำไงมีผู้ตัวผู้หญิงคนเดียวก็ทำทำไปเรื่อย
อืม อืม
ทำได้เท่าที่ทำได้นะคะนี่เสาที่สองตรงนี้จนที่มุมอับต่างๆเนี่ยโซลาร์เซลล์จะช่วยเราได้มากเราไม่ต้องไปพึ่งพาเสาไฟฟ้ามากนะคะเพราะว่าเขา จ่ายกลัวจ่ายค่าไฟประหยัดมั่ง ถ้าคนยิ่งก็ไม่ค่อยมีสตังค์เนี้ยก็ต้องซื้อแผ่นเนี้ยค่ะมันใช้ได้นานนะคะ
อืม
ใช้ได้หลายปีแล้วแล้วค่ะ นี่ตรงนี้ก็เสาหนึ่ง
แล้วพี่อัมพาซื้อมาไอตอนนี้ใช้ไปได้กี่ปีแล้วคะ
ใช้ได้ประมาณสองสามปีแล้วค่ะ
สองสามปีแล้ว
รู้สึกว่าดีดีนะคะไม่ไม่ไม่มีปัญหา
ประสิทธิภาพก็เหมือนกับตอนวันแรกที่เริ่มใช้ใช่ไหมคะผ่านมาสามปีแล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่ สว่าง งูเงี้ยวเกี้ยวขอเห็นหมด ถ้ามันเลื้อยมา เห็นหมดนะคะอันนี้คือนี่เสาที่สามเลยนะคะ เสาที่สี่ค่ะเสาที่สี่เลยนะคะ
เสาที่ อืม
เสาที่สี่
มุมนู้นวางไว้สี่เสา
นี้มุมโน้นวาง ไอ้นี่มันต่างกันนะคะนี่เสาไฟฟ้าค่ะ
อ๋อนี่คือเสาไฟฟ้า
จะปิดเปิดตามปิดเปิดอัตโนมัติค่ะพอพอมืดปั๊บมันก็เปิดแต่ว่ามันก็เปลือง
อ๋อ ก็เลยเน้นว่าเป็นของโซลาร์เซลล์
เน้นเน้นเป็นโซล่าโซล่าเซลล์
อืม
นี่ตัวอย่างเงี้ยกู ที่ยมพาตัดไม่ไหวต้องจ้างเขามาตัดให้มั่งแล้ว
อืม ใครว่างเข้ามาช่วยตัดให้พี่อัมพาหน่อยนะคะ
จ้างนะคะให้ค่าจ้างเนี่ย เสาที่ห้า
นี่เสาที่ห้า
เสาที่ห้านะคะข้างต้นยอ
ข้างต้นยอ
สว่างดีค่ะตามพื้นพื้นต่างๆเนี่ยกลางคืนเนี่ยเดินืได้สบายไม่ต้องกลัว
อ ม ไม่ต้องกลัว
ว่าจะมีสัตว์มีพิษ นะคะนี่ต้นไม้กำลังจะตัดทิ้งอยู่
เดินแบบ
ขนาดฝนตกเอาครึ้มๆอย่างนี้นะคะ โซลาร์เซลล์ก็จะสามารถเก็บแสงได้นะคะ ก็เก็บได้ตามอัตภาพของเขา เหมือนเราที่ใช้ชีวิตพอเพียงนะคะเนี่ย
อืม
เสาที่หกอยู่นี่ค่ะ
อืม
แม้จะมีต้นไม้ครึ้มนะคะเขาก็ ยังเก็บกลางคืนสว่างนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีไฟ
อืม อืม
โอเคนะคะครบแล้วค่ะหกจุดต้น
มีอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับผู้ สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์ไหมคะ
ไม่รู้
ว่ามีคำแนะนำ
ถ้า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 เกิดว่าต้องการประหยัดไฟนะไฟทางไฟหน้าบ้านไฟอะไรที่เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องค่าไฟและไม่ต้องนั่งกังวลเวลาปิดเปิดเนี่ยน่าจะใช้โซโซลาร์เซลล์นะคะคือพลังงานจากแสงอาทิตย์ดีมากๆเลยค่ะ
อืมแล้วยิ่งเหมาะกับในสภาวะแบบนี้ไม่ต้องห่วงกังวล
อืมใช่ค่ะเศรษฐกิจเนี่ยเอาเงินเนี้ยไปไปซื้อของอย่างอื่นดีกว่าที่มันมีความจำเป็นมากกว่าเรานะคะ
อืม แล้วสำหรับคนที่เริ่มต้นแต่มีเงินน้อยมีแนวทางยังไงที่จะแนะนำได้มั้งคะ
คือมันก็สะสมกันนะเพราะว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยมันก็พันรู้สึกว่าจะพันสามร้อยห้าสิบนะคะ ลูกชายซื้อให้พันสามร้อยห้าสิบ
อืม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่า
ค่ะแล้วก็ค่าเสาอีกสามร้อยค่าเทปูนพื้นฐานรวมๆแล้วเสาหนึ่งประมาณสองพันประมาณ
อ๋อ สอบประมาณสองพันบาท ก็ต้องขอบคุณพี่
นะคะถ้าสนใจก็ก็ก็ทำนะคะคือถ้าเกินกำลังก็ก็ก็หาวิธีการอย่างอื่นก็แล้วกันนะคะ
อืมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อัมพามากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้พลังงานจากธรรมชาติมาใช้สำหรับ เอ่อในในในบ้านของเราวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย